สวัสดีจ้า วันนี้แม่ดีจะมาทำสาคูน้ำกะทิใส่ทุเรียนนะจ๊ะนี่ของดีเมืองพัทลุง พัทลุงเรามาทำกันเลยนี่ต้มน้ำต้องเดือดจัดนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่สาคูลงไป คนคน ค่อยๆใส่จะได้ไม่จับเป็นก้อน ซูมหน่อยจ้ะ คนเข้าไป คนจนเม็ดสาคูใสนะคะก็ประมาณ5นาที ออกกำลังกายด้วย ได้กล้ามเลยทีเดียวแม่ดีขอเวลาคนก่อนนะจ๊ะใช้เวลานานหน่อย คนคนก่อน อยากทานกับเขามั่งเห็นเขาทานกันในเฟซแม่ดีก็เลยสั่งมาอันนี้ก็ สั่ง1 กิโลของออร์แกนิกโอท็อปของเมืองพัทลุงเขาบอกมานะว่าของเขาเป็นออร์แกนิก ก็สั่งมาทำทานที่แรกเห็นน้องในเฟซเขาทำก็น่าทานก็เลยถามเขาว่าทำยังไงสั่งยังไง สั่งมาทางเพจแม่ดีก็จำไม่ได้แล้ว นี่ค่ะเขาจะมียี่ห้ออยู่เห็นไหมเอ่ย พี่วินครับเอาทิชชู่ให้หม่ามีหน่อย ร้อน นะคนคนก่อน เพื่อให้เม็ดสาคูใสไม่จับตัวกันเป็นก้อน ละลายในปากนะคะละลายในปาก ดูเขารีวิวมาไม่รู้จริงไหมต้องลองเองที่เป็นคนที่แบบไม่เชื่อใครง่ายๆใช้ของก็ตาม ทานอะไรก็ตามต้องลองด้วยตัวเองก่อน อร่อยจริงก็บอกต่อนะจ๊ะ ร้อน คนแบบเหงื่อแตก ไม่ได้ออกกำลังกายก็คนที่ออกกำลังกายไปด้วยนะพี่วินนะ พี่วินครับนี่ทุเรียนของใครครับ ของป้าสั่งมาใช่ไหมทุเรียนของคุณก๊อตนะคะวันนี้เราจะเอามาทำประกอบอาหารกับสาคูเมืองพัทลุงเป็นของหวานปกติเขาจะทำข้าวเหนียวทุเรียนวันนี้แม่ดี้เปลี่ยนเป็นสาคูทุเรียน ธรรมดาไปโลกไม่จำใช่ไหมพี่วิน ต้องชอบทำอะไรไม่เหมือนใครเขาคนก่อนนะคะเป็นก้อนอยู่คนคนคนอยู่บ้านจ้ะ กิน ทำงานนอนกินอยู่อย่างนี้แหละต้องคน ฮึบ เขาต้องแบบคนอย่างเงี้ย5 นาที ต้องให้เม็ดสาคูใส โอ้โห นี่เป็นไง นี่ เฮ้ย ร้อนมาก เดี๋ยวมันไม่ชิมสิว่ามันรสชาติเป็นไงหวานไหม หวานแล้วไม่ต้องหวานมากบ้านเราไม่ชอบทานหวานมากคนเข้าไปเขาบอกว่า1ถุงใช้น้ำ 1.5 ลิตรแต่แม่ดี้ทำ ครึ่งถุงนะคะลองทำน้อยๆก่อนกว่าทานไม่หมดก็ใช้น้ำ ครึ่ง 1.5 ก็ขวดหนึ่งมั้งขวดใหญ่ค่ะ น้ำตาล 0.8 ก็8ขีด แต่แล้วแต่คนชอบหวานไม่หวานเนาะแล้วก็น้ำกะทิปรุงใส่เกลือนะคะใส่น้ำตาล แล้วแต่คนชอบ อ่ะดูหน่อยค่ะ ว่ามันพอหรือยัง ทำครั้งแรกนะเนี่ยครับ
เตรียมมาให้ด้วย
โอ้โห
เช็ดได้เลย
โอเคขอบคุณมากค่ะ
หมดเร็วจัง
อ่ะพอก่อนครับพี่บิน คนก่อนเดี๋ยวหม้อไหม้ กล้องมาดูใกล้ๆแล้วกล้องนี่ทีนี้เราก็จะทำน้ำกะทินะคะ ละลายในปากค่ะ ละลายในปากโอเคพอก่อน วางพักให้เย็นก่อน ตั้งน้ำกะทิ ฮึบ ร้อน น้ำกะทิอยู่ไหนคะนี่น้ำกะทิชาวเกาะ ขอเคี่ยวน้ำกะทิก่อนนะคะ อันนี้สูตรไม่เหมือนใครไม่ได้จะใส่นมจืดไปด้วยนะคะ ชอบมันๆหอมๆใส่ไปเลย เกลือ นิดหน่อยนะคะชุบๆพอละไปชิมเนาะ ก่อนนะคะคนเคี่ยวน้ำกะทิก่อน ในระหว่างนี้ แม่ดี้ก็จะใช้ทุเรียน นี่ของคุณก๊อตนะคะคุณอาทิตย์สั่งมานี่ส่งทันใจมากเนื้อสวยใหญ่มากว้าวว้าวเลยอร่อยค่ะนุ่ม หอมสั่งได้เลยนะคะตาม Facebook แม่ดี้ก็ จะทุเรียนใส่นะคะใส่ทุเรียนนะ นี่ชอบทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขา บางท่านก็จะใส่ข้าวโพดขนุนประมาณนี้ลำไยเงาะ กระป๋องอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ใส่ทุเรียนนะจ๊ะ เห็นไหมทุเรียนเขาเม็ดเล็กมากเนื้อเยอะนะคะ ก็ต้องรีบทำก่อนเดี๋ยวคุณหนูตัวน้อยตื่นมิลินน้อย
เด็กดื้อแต่น่ารัก
เอ๊พี่ชายบอกเด็กดื้อแต่น่ารัก รักน้องไหมครับ อ๋อรัก คนก่อนนะคะโอ้โหหอมกลิ่นทุเรียนเลยค่ะทุกคน โอ้ หอม หอมนมคาร์เนชั่นด้วยนะคะหอมกะทิหอมทุเรียนผสมกันนี่เขาทานข้าวเหนียวทุเรียนกันเนาะแม่ดีทำสาคูทุเรียนค่ะ <laughs> ตากล้องเป็นอะไรเหรอคะอันนี้หัด <laughs> ไม่แคร์เหรอคะนี่ออกกำลังกายไปด้วย ใส่อีกค่ะใส่อีกชอบทุเรียนเยอะๆเห็นไหม กักตัวอยู่บ้าน นี่ใส่เข้าไป อาจจะดูแบบหยิบไม่สวยงามหน่อยนะคะแต่รสชาติโอเคจ้า นี่หอมมากเคี่ยวนะคะเคี่ยวขอชิมรสชาติก่อน ขอน้ำตาลนี่ดีกว่าเปิดง่าย นี่กล้องเข้ามาดูกล้องค่ะ นี่ หอม ชื่นใจ ปิดไฟก่อนค่ะขอปิดไฟเดี๋ยวจะราดน้ำกะทิ ให้ท่านผู้ชมดูนะจ๊ะ ละลายในปากนะจ๊ะ นี่ โอ้โห เหนียวนุ่มใส่จานก่อนใส่จานใส่ชาม ทุบอุ้ยพี่วินครับเดี๋ยวน้ำโดน
โอเค โอ
โอ้โห
้ หยุดพ่อครับ
ร้อนนะโดนหน้าร้อนนะ
โอ้ หยุด
ป๊าป๊ามา นี่ครับ ซูมครับ กะทิ ทุเรียนลาดสาคูพัทลุง โอ้โห มันเป็นยังไงนี่ มาดูค่ะ
อันนี้หนูขอเอาเกลือใส่นะ
หอมมากครับ ได้เลยลูกพี่วิน
เกลือใส่ถุง
โอ้โห ร้อน แม่ดีจะชิมให้ดูแต่ก็ร้อนมาก หอมระมุน เฮ้ย
อยากชิดออก
มุมมามมุมมาม
เกลือ
ไม่เป็นไรลูก รู้สึกจะมุมมามเฮ้ยอร่อยจริงป้า นี่นะคะ สาคู น้ำกะทิทุเรียน แม่ดีรีวิวให้ดูนี่ มีทุเรียนเน้นๆนะคะ โอ้ย จะขอไปทานก่อนเนาะร้อนมากๆจ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันนะ